อีกมันมีใบหนึ่งเหลือไว้ในรถ
สองชิ้นก็ เดินทอดปะอุ้ย ไม่ใช่เลย
ถึงเนาะ
Yeah. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer 'cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel. I discovered we all just suffer 'cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to.
Hi สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปกันแบบนี้เลยนะคะ เราอยู่ที่สระบุรีค่ะ มาเที่ยววันปล่อยเสือ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนแล้วกัน ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อน เปิดคลิปเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะแต่งตัวกันเบาๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราแป๊บนึง ข้างนอกกัน เดี๋ยวดูแต่งตัว
ใหญ่ทั้งโคก
สบายสบายเดี๋ยววันที่2ค่อยจัดเต็ม
ได้ปะ ใส่อะไรพี่ว่า
กอเต๊ะ
แล้วแม่
แม่ใส่ครีมเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ใส่กอเต๊ะ
ตามใส่ของเขา แชมเปี้ยน จำได้ว่านี้มันอีก
ไป
หมวกน้ำตาลลูกอ่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
สหาย
ฝนมามืดเลย
ใช่ไปบอกเวลาเนี่ยฝนจะมา
เออ
ก็มาจริง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไป
ไม่ได้ ปิดแล้ว
ที่
เปิดอยู่ไม่ใช่
สถานที่เล่นคอนเสิร์ตวันปล่อยเสือค่ะ เขาเล่นที่ไหนเหรอพี่ส้ม
แม็กออฟโรด
แม็กออฟโรดนะคะ มี 2 วันสระบุรีค่ะ
สระบุรี
อันนี้คือวันแรกที่เรามา
อืม
แม็กออฟโรดแทร็กอาจปิดวันนี้ วิ่งตรงต่อไป
ฝนตกแน่เลย
เราก็รู้ว่าฝนตก
เออเราไม่มีเสื้อกันฝนด้วย
ร่ม
มีลม
ชิวๆเด็กพวกนี้ต้องมาดูคอนเสิร์ตแบบเราแน่เลย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
โหขึ้นยากด้วย
กลับไม่ได้ด้วย
แล้วก็มันมีอีกทางหนึ่ง
อีกไกลปะ
2 กิโล
เขาใหญ่หรือว่าอะไรครับเนี่ย
วนกลับได้ไหมล่ะ
ต้องไปที่ราบ แล้วฟรีด้วยถนนนี้ ไหนดูเส้นทางดิ
เนี่ย มันไม่มีทางลาบเลยอะ
ภาพเหมือนเขาตอนเข้าค่ายเลย
สายไฟเขายังมีอยู่เลย ประเด็นนะ แล้วเราไม่เหมาะ
แล้วเราไม่มองขึ้นเขาไง
ใช่
แต่ก็ไม่มีอะไรที่เราเป็นไปไม่ได้
รถคันเล็กขึ้นเขาใหญ่
เขาขึ้นได้แค่มันเตี้ย
รถโหลดด้วย
กำลังมันนะดี
โหลด โหลดแล้ว
เนี่ยเจอทางไอ้เนี่ยเว้ยคอนกรีตแล้วว่ะ เอาไปแค่เชื่อมอบต
ไปทางแบบนี้เลย
สัญญาณก็ไม่มีด้วย
เนี่ยสัญญาณตาย สีขาวไม่มี
คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
เยอะดิ
เรากำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะ
แล้วก็ขวา ขวาวัด
ดูสิ
ใช่
มันมีหลายที่
ไม่ขวาก็ซ้ายอ่ะ
อืม
เอาดิ ถึงแล้วค่ะ
อยู่ซ้ายตรงมือตรงนี้เดินออกได้เลยครับพี่
โอเคค่ะ
อ้าวลืมเก้าอี้เปล่า เอามาดิ
เทศกาลดนตรีปีนี้มันแน่
They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer 'cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that.
คนเยอะมากและร้อนมากด้วย หาอะไรกินข้างในกันโอเคปะ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something.
ตอนเข้างานจะต้องตรวจกระเป๋า
Down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself.
มากินอะไร ไม่รู้เลย มาดูกันดีกว่าว่ามีร้านอะไรบ้าง อันนี้สตีเบอร์เกอร์ ไอศครีม แล้วก็ I am Grill อันนี้เป็นคารี เป็นข้าวแกงกะหรี่นะคะ
Race faster, it's pumping hard. And all I want is to be something. That's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming. Yeah, and you know I'm coming.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินกัน กินอะไรดี กินอะไรดีอ่ะทุกคนมันเยอะมาก ขอบคุณค่ะ ไปตันซื้อน้ำ
ไม่รู้
นั่นไง น้ำสิงป่ะ
รายใหญ่
ที่เป็นวิดีโอ
80 12 ก็800
เคบับเนื้อ
แป้งติดเนี่ย
เดี๋ยวเรามีเกี๊ยวมาค่อยเป็น
เราสั่งเคบับเนื้อมา
นี่เป็นเลข อ๋อ ถ้ามาทำ freehand บอกมึงรอไปเลยนะ
ฟรีแฮนด์
มันน้ำอะไรเนี่ย
เอามาเป็น
นั่นแหละกินเลย
แข็ง ขนมมันติดแป้งเลย
ขายบาท นะ ร้านไหน กินอะไรแล้ว
I don't wanna get torn apart. I start to feel my heart race faster, it's pumping hard. And all I want is to be something. That's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming. Yeah, and you know I'm coming. How can I trust you if you don't trust me? I do what I do. Do, 'cause it is just me, and nothing is new. No, I'm not lucky. I work my ass off, so I'll be some. You either pick yourself up, let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else?
คิดสิว่าพูดไปทำไม No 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 จนให้เธอเข้ามา บอกไปว่าเขาเท่านั้น เธอคิดฝันในใจ และอยากให้กลับไป กอดเธอเอาไว้เธออะไรที่ฉันทำไม่ได้
พี่ยุค่ะ รับอะไรดีคะ
เรามาสั่งป๊อปคอร์นกินกันค่ะ เอาแบบ bucket แล้วกัน bucket 355 ออน300 บาท โอเค รอแป๊บนึง ขอบคุณค่ะ ต้นไปเข้าห้องน้ำเถอะ
ผู้ชายเมื่อกี้ยื่นโทรศัพท์หน้ามาเลยงานอะไร
ยังตื่นเต้นอยู่เลยขอเสียงให้ฟรีแฮนด์หน่อยได้ไหมครับ
ได้เจอเธอ ฉันได้เข้าใจ ว่าสองเราจะได้ ล่องลอยบน ดาว แสงดาว
พร้อมหรือยัง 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 เสียงดังๆหน่อยพร้อมหรือยัง หนึ่งสองสาม
เราไม่เคย
ขอดูมือสูงๆด้วยนะ สูงๆเลย และช่วยกระโดดสูงๆด้วยหนึ่งสองสาม
คนเดียวได้ยินไหม มันทนต่อไปอีกไม่ไหวอยากจะบอกว่าฉันไม่เพียงพอ
ลาไปก่อน ลาไปก่อนนะ ยังพอมี ยังพอมีแรงอยู่ เรี่ยวแรงยังพอมี ยังพอมีแรง สงคราม นั่นก็ถูกข่มขืนดีกว่าถูกข่มขืนทั้งกลางวันกลางคืนบ้างก็โดนฆ่าตาย ไปฝันขึ้นไปกันใหญ่
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง อีกเพียง8 ครั้ง ถึง9 นาทีนั้น
ว่าเธอ จะมีเหตุผลที่ทำอย่างนั้นไม่ คิดว่าเธอ จึงไม่ต้องเจอที่เธอคงเคยใช้ ความจริงคือนั้นมีใครคนหนึ่งความจริงที่ทำให้ฉันต้อง อย่ามาฝืนใจทำมาพูดถึง ขอบคุณมากเลยไม่ต้องมา เมื่อ เพราะใจเธอยังวุ่นวายอาจจะต้องแสงไฟ จนทำ
เมื่อกี้นี้ที่บอกว่า เหลืออีก2วงนะครับถ้า ยืนไหวก็ยืนนะครับไม่ได้บังคับให้ทุกคนยืนนะครับเดี๋ยวทัวร์ลงกูอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ ช่วยร้องดังๆด้วยนะครับเกิดทันซิลไหมครับ เกิดทันเพลงอะไรบ้างครับสองรักเพลงเดียวไปเยี่ยวได้เลยนะครับ
ไม่มีอะไรต้องทองใจนี้มันปนไปไม่เหลือเก่าเพราะเธอ เจออะไรที่หนักหนา มาจากชีวิตบอกอยากให้ฉันนั้นมันหยุดรักเธอดู การที่มันท้อ ทุกคนพร้อมกัน
สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปเป็นสองรักทั้งเขาและฉันฝันไปหรือเธอมีใจยอมทนบ้างไหม เวทีนี้คือวงสุดท้ายคือทีมแมนดาวค่ะ ทีมแมนดาว
เธอนั้นคิดมาดีอยู่แล้วคงต้องยอมฉันจะหนีไปไม่บอกกับใครฉันจะหายไปเก็บความเจ็บปวดนี้ไว้
ร้องไม่เป็น
ก็เธอไม่ได้อีกแล้ว
ร้องไม่เป็น
บอกให้เธอเธอคงจะดูไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันร้องฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ฝนตก
สาวที่รักที่รักไม่เคยคิดไม่เคยเคยเวลาที่มองตากันแต่ทำไมวันนี้
กลับกันค่ะ
ที่ฉันเธอพร้อมจะทำจะทำได้
คนเริ่มทยอยออกแล้ว ลงเขา กัปตันลงเขา พรุ่งนี้เราจะดูมนัสวีกันนะ วันนี้วันที่22
เอาไว้ดีเจรอบนี้
อันนี้ไปดีเจ ของ Nowhere I become be where I may want to ไป EDM เหรอ มาดิ
ขอบคุณประชาเสือสู้ กระโดดมา แรงเหลือโดดมา เฮ้ย
เรากลับโรงแรมกันค่ะพรุ่งนี้มาดูต่อวันที่สอง พรุ่งนี้จะมาดูมนัสวี ตอนนี้ฝนตก นิดนึง ฝนเริ่มทยอยออกกันแล้วค่ะ เหมือนพี่ชายจะเมา
ง่วงนอนเว้ยไม่เมา
<laughs> วัวเมา
ขับไม่เป็นหรอก
กินไปกี่กระป๋องหลายกระป๋อง10 กว่า โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมนะคะ
ตั้งแต่เช้าเนี่ยโหเที่ยงไม่หาย
เจอกันที่โรงแรมค่ะ
สภาพเมื่อตอนบ่ายว่ะ
พี่นิกเมาแล้ว
เดี๋ยวหลับรอ เรียกไว้นะ
จอดอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงแล้ว
หลับแล้วพักสายตาแล้ว
ก็ว่าไม่ต้องจอดโรงแรมมานอนในรถเนี่ย
เปิดกระจกนิดนึง
แต่ด้านหนูเปิดกระจกไม่ได้
รถผมอยู่ข้างในผมยังออกไม่ได้เลย
ตอนนี้เวลา 02:34เพิ่งมาถึงซื้อของเซเว่น
Let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself.